ครูก้อยสอนวาดนะคะ วันนี้หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมเด็กๆก็เยอะมากเลย ครูก็เพิ่งจะมีเวลามาวาดให้รับชมนะคะ มีคนขอช้างไอยราหรือช้างเอราวัณเข้ามา แล้วก็ขอพระอินทร์แยกกัน แต่ครูก้อยคิดว่าภาพจะสวยกว่าถ้าเกิดว่านำทั้งสองอย่างมารวมกันนะคะ เพราะว่าช้างเอราวัณเนี่ยเป็นพาหนะของพระอินทร์อยู่แล้ว ในส่วนนี้ครูก้อยกำลังวาด อาวุธของพระอินทร์นะคะ วัชระหรือวชิราวุธนะคะ ครูก้อยไปหาดูเนี่ยแบบเนี่ยก็มีหลากหลายแบบนะคะ แล้วแต่ว่าคนที่เอามาวาดหรือมาทำเนี่ยจะทำออกมาเป็นรูปแบบไหน วาดมือแล้วก็วาดในส่วนนี้ให้ด้วยวัชระนะคะ อาวุธ วาดให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยครูจะตัดเส้นให้ดูซ้ำอีกทีหนึ่ง กล่าวถึงพระอินทร์นะคะ ท้าวอมรินทร์เทวาธิราช ก็ถือเป็นเทวดาผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นเทพแห่งการสงครามและภูมิอากาศนะคะ มีลักษณะกายสีเขียว มีพระเนตรถึงพันดวง ใช้วัชระสายฟ้าเป็นอาวุธ มีช้างเอราวัณเป็นพาหนะ มีพระมเหสีสี่องค์คือ สุจิตรา สุธรรมา สุนันทา และสุชาดา พระอินทร์เป็นเทวดาองค์สำคัญของศาสนาพราหมณ์ โดยเป็นประมุขแห่งทวยเทพ และเป็นประธานเทวสภา มีอำนาจหน้าที่ปกครอง ควบคุมธำรงรักษา และบำรุงสวรรคโลก และมนุษยโลก ปรากฏมากมายในปรัมปราของศาสนานะคะ ในวรรณคดีไทยก็ปรากฏพระอินทร์ ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูนะคะ แต่โบราณจะนับถือพระอินทร์ให้เป็นใหญ่สูงสุด พระอินทร์ถือได้ว่าเป็นเทพเจ้าองค์แรกของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ว่าได้ จนในปัจจุบันการบูชาพระอินทร์ก็ยังมีอยู่ในผู้ที่ศรัทธานะคะ ประวัติของพระอินทร์นั้นก่อนที่จะมาเป็นท้าวสักกะเทวราชก็คือได้เกิดเป็นมนุษย์นะคะ ชื่อว่ามาคมนพ ท่านเนี่ยมีเมียสี่คน ทุกนางล้วนแต่ชอบทำบุญสุนทานนะคะ มีแค่นางสุชาดา เมียคนสุดท้าย ที่เอาแต่แต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ แล้วก็สวยไปวันๆ ไม่สนใจทำบุญทำทาน เมื่อตาย เมื่อตายลงนะคะ มาคมานพเนี่ยก็ได้มาเป็นจอมเทพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ แล้วก็เมียทั้งสามเนี่ยตามขึ้นมาด้วย ส่วนเพื่อนก็กลายมาเป็น ช้างไอยรา ช้างคู่บุญของพระองค์ แล้วก็ย้อนนึกไปเนี่ยก็ รู้ว่ามีเมียสี่คนด้วยความรัก ก็เลยไปดูว่านางไปเกิดที่ไหนนะคะ นางก็ไปเกิดเป็นนก เฝ้าจิกกิน ปลาเป็นๆนะคะ ทำบาปทำกรรมอยู่ ใช้การฆ่าเป็นการหาอาหาร ก็เลยรู้ รู้สึกสงสารในชะตากรรมของนาง ก็เลยไปโปรดนางนะคะ แล้วก็พานางขึ้นมาบนสวรรค์ เมื่อนางขึ้นมาเนี่ย เห็น เมียทั้งสาม แล้วก็เห็นความเป็นอยู่ที่สุขสบายมีความสุขเนี่ย พระอินทร์เนี่ยคือต้องการให้นางเนี่ยขึ้นมาเพื่อดูว่าบนสวรรค์เนี่ยมันมีความสุขขนาดไหน นางจะได้มีความเพียรนะคะ ละในการทำบาป นางก็บอกว่าเอานางกลับไปปล่อยที่เดิมเถอะ นางรู้สึก ไม่ดีเลย รู้สึกว่าโดนดูถูกเหลือเกิน ในบรรดาเมียนะคะ ก็คืออยากจะมาเห็นว่านางเนี่ย เป็นหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้จะสวยเหมือนเดิมไหม แต่พอได้เห็นก็รู้สึกผิดหวังนะคะ เพราะว่านางไม่เป็นแม้กระทั่งคน เป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยซ้ำ แล้วก็ทำ ทำมาหากินด้วยการฆ่า แล้วนางเนี่ยก็รู้สึกน้อยใจในโชคชะตาของตัวเองนะคะ ก็เลย บอกให้ พระอินทร์เนี่ยนำนางไปคืนที่เดิม นางก็ไปที่เดิมอยู่ที่เดิมนะคะ ด้วย ด้วยความรู้สึกว่าอยากจะหลุดพ้นจากชะตากรรมนี้ แล้วก็รู้ รู้ว่าการรักษาศีล การไม่ฆ่าเนี่ยจะช่วยให้นางหลุดพ้นได้ นางก็ไม่แม้แต่จะกินสัตว์ที่ ที่ ที่เป็นอยู่นะคะ นางก็ค่อยๆร่างกายทรุดโทรม ผายผอมลงไป แล้วก็ตายจากการเป็นสัตว์ในที่สุด แล้วนางก็ไปเกิดเป็นอสูร แล้วก็เป็น เป็นอสูรที่สวยมาก ในหมู่อสูรด้วยกันเนี่ย ที่เป็น เอ่อ ศัตรูของเทวดาเนี่ยนะคะ ก็ หลงไหลนางอยากได้นางเป็นภรรยานะคะ ในสวรรค์เนี่ย ในฝั่งของอสูรเนี่ย อยากได้นาง แต่ว่า นางเนี่ย ไม่ยอมรับใครนะคะ จนกระทั่งพระอินทร์เนี่ยปลอมตัวไปเป็นอสูรแก่อสูรเฒ่าให้นางเลือก นางต้องทำพิธีเลือกคู่ใช่ไหมคะ จะเลือกใครมาเป็นสามี นางเห็นอสูรเฒ่าแล้วก็รู้ว่าเนี่ยแหละคือคนที่เฝ้ารอมานาน นางก็เลยเลือกอสูรเฒ่าทุกคนก็ รู้สึก ผิดหวังนะคะ ว่าทำไมนางเลือกคนที่แบบไม่สมกับตัวเอง แล้วก็พระอินทร์เนี่ย ก็หลังจากที่นางเลือกนะคะ ก็ได้อุ้มนาง แล้วก็ แปลงกายกลับมาเป็น พระอินทร์นะคะ แล้วก็พวกอสูรเนี่ยที่เป็นศัตรูกับพระอินทร์เนี่ยก็รู้ว่าถูกหลอก ก็โกรธมาก แต่ว่าพระอินทร์ก็ได้เอานางกลับขึ้นมาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยกันนะคะ เรื่องราวก็อาจจะมีต่อนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้อ่านมาละเอียด ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปหาอ่านได้นะคะ เนื้อหาคร่าวๆก็จะประมาณนี้ก็คือ รวมๆประวัติพระอินทร์เนี่ย ก็จะแฝงในเรื่องการสร้างบุญกุศลเพื่อชาติภพใหม่นะคะ ก็คือจะทำให้ชีวิตเนี่ยพบกับความรุ่งเรืองเป็นท้าวสักกะเทวราชอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในชีวิตก็จะอุดมไปด้วยความสุขสมบูรณ์นะคะ รายล้อมไปด้วยเหล่าเมียเมียนะคะ <laughs> หลายองค์มาก มีสุชาดา สุธรรมมา สุจิตรา แล้วก็สุชาดา แล้วก็ยังมีมาเอ่อยังมีเพื่อนที่ตามขึ้นมาเกิดเป็นช้างไอราคู่บุญด้วยนะคะ ก็คือเป็นเป็นเทพบุตรนี่แหละ เมื่อต้องการที่จะ <coughs> ใช้พาหนะนะคะ เทพบุตรก็จะกลายร่างเป็นช้าง องค์นี้ที่ครูก้อยกำลังวาดอยู่นี่แหละ ผลงานครูก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ฝากรับชมคลิปของครูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อให้เป็นประโยชน์เนาะ ครูจะได้มีกำลังใจทำคลิปมาให้ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ อ่า ผลงานเสร็จแล้วนะ สำหรับน้องๆที่ทำตามก็วาดตามได้นะคะ ครูวาดให้ดูอย่างละเอียดเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่วาดตามไม่ทันก็ค่อยๆแคปดูเป็นส่วนๆได้นะคะ สวัสดีค่ะ